สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงรายวันดวงประจำวันที่ สิบแปด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นดวงของผู้เกิดทั้งเจ็ดวันเกิดและก็เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาขอขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริง คำพยากรณ์ที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมา ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านก็ยังเจอกับอุปสรรคปัญหาเก่าๆนะครับที่ยังวกๆเวียนๆเข้ามาให้ท่านได้รับมือได้รับการแก้ไขแต่อย่างไรก็ตามนะครับโดยประสบการณ์ด้วยความสามารถและก็ปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆก็ทำให้ท่านนั้นสามารถรู้แนวทางในทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รู้จักวิธีสร้างการป้องกันนะครับที่จะให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นก็ไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวต่อทุกสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับได้รับการเติมเต็มสู่ความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่ทำให้ท่านนั้นเสียความรู้สึกไปบ้างดรอปด้อยลงไปในสถานการณ์ต่างๆนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มในเรื่องชื่อเสียงในเรื่องของได้รับความนิยมในเรื่องความสำเร็จต่างๆจะได้รับการเติมเต็มสมดุลสมหวังปรารถนานะครับที่จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขก้าวถ้วยนะครับที่จะทำให้ท่านเพียบพร้อมไปด้วยความสมบูรณ์กับการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็ทำให้ท่านนั้นมีความสุขในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้การเงินนะครับของชาววันอาทิตย์ในวันนี้การเงินของท่านนั้นก็มีจับจ่ายใช้สอยด้วยความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับได้รับการเติมเต็มแต่ว่าการเงินของท่าน มีการขาดตกบกพร่องไปบ้างก่อนหน้านี้นะครับกับรายจ่ายอะไรต่างๆนะครับที่ทำให้ ใช้จ่ายเรียกว่าบางทีก็ได้รับบาดเจ็บได้ด้วยสำหรับบางคนทำให้การเงินขาดสมดุลโดยเฉพาะการใช้จ่ายแบบมือเติบนะครับเรียกว่าบางทีเป็นการใช้จ่ายแบบรักษาศักดิ์ศรีรักษาหน้าอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านก็จะมีการได้รับการเติมเต็มสู่ความสมดุลนะครับทางการเงินที่มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดี แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยที่ไม่เกิดผลประโยชน์เท่าที่ควรนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ชาววันอาทิตย์นะครับความรักความสัมพันธ์บางคนก็จะยังผิดหวังมากับสถานการณ์ความรักที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ท่านนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการดูแลกายใจ อยู่กับความเป็นส่วนตัวกับตัวเองเพื่อเติมพลังแห่งความสุขเข้ามารักษาสมดุลปรับสมดุลนะครับให้มีความปลอดภัยส่วนท่านที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับบางทีก็อยู่กับความเป็นโสดมีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์คู่รักคู่ครองก็ได้รับการเติมเต็มไม่ว่าอะไรจะมีปัญหาเข้ามาก็ตามนะครับก็เป็นปัญหาเดิมๆแต่ก็ได้รับการปรับสมดุลเพื่อที่จะความรักความสัมพันธ์ได้รับความเข้าใจเติมพลังแห่งความสุขให้สุขสมบูรณ์อย่างเพียบพร้อมในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับภายใต้สำรับสอง ดาบนะครับอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ต้องตัดสินใจในวันนี้ที่มีเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์นะครับซึ่งบางสถานการณ์นั้นอาจจะตัดสินใจยากสักนิดพอสมควรนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะรักษาสมดุลในความปลอดภัยที่จะตัดสินใจออกมาในสิ่งที่ถูกต้องที่คู่ควรที่จะไปสู่ความสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ เก้าหนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ยังเจอปัญหาเดิมๆเหมือนกับชาววันอาทิตย์นะครับที่ไปก้าวไม้เท้าขึ้นมาใบแรกนะครับก็บ่งบอกถึงปัญหาเดิมๆนะครับที่ยังวกวกเวียนเวียนก็มาให้รับมือได้รับการแก้ไขนะครับแต่ท่านก็พร้อมที่จะยืนหยัดฝ่าฟันรับมือได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับเพราะพร้อมที่จะดูแลออกจากสภาวะปัญหาต่างๆนั้นได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รู้จักหาวิธีสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันเพื่อให้ความมั่นคงให้มีความปลอดภัยต่อไปนะครับ และก็ในสถานการณ์ของ อารมณ์ของท่านในวันนี้นะครับชาววันจันทร์ก็ต้องรักษาสมดุลพอสมควรนะครับเพราะบางทีนั้นถ้าว่าปัญหาต่างๆที่เข้ามาแล้วทำให้ท่านหงุดหงิดหงุนงันปั้นเล่นอะไรต่างๆก็จะไปเหวี่ยงเวียนกับคนรอบข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อให้การงานธุรกิจของท่านที่ได้รับการบริหารกับความเชื่อมั่นศักยภาพของท่านในทิศทางที่ดีนะครับก็รักษาสมดุลสภาวะอารมณ์เพราะคิดเสียว่าในแต่ละวันนั้นก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาทั้งที่ตกใจและก็ไม่ตกใจนะครับอะไรที่ไม่ตกใจเราก็รับมือแก้ไขด้วยความสุขุมรอบคอบก็จะทำให้ตันรัน ดึงดูดพลังดีๆบวกๆเข้ามาแล้วก็สามารถผ่านปัญหาต่างๆแล้วก็ไปสู่ของความปลอดภัยที่จะเดินหน้าเติบโตในทิศทางที่หวังที่ปรารถนานะครับ ชัยชนะนะครับไปก็บ่งบอกนะครับอย่างที่กล่าวมานะครับท่านก็จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จเดินทางเติบโตได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องนะครับก็เป็นโอกาสดีๆส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับของชาววันจันทร์การเงินของท่านนะครับการเงินของท่านก็จากความสำเร็จนะครับเงินก็จะหลั่งไหลเติมเต็มเข้ามาได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าลูกขายผู้ใช้บริการอะไรต่างๆนะครับที่มาเติมเต็มต่างการเงินให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายด้วยเท่านั้นเองนะครับที่การเงินของท่านในวันนี้นะครับที่ต้องสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันพอสมควรในการใช้จ่ายที่ทำให้บาดเจ็บและก็วันนี้อาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่ทำให้ ต้องมีจ่ายจ่ายเพิ่มที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอะไรต่างๆนะครับแต่ท่านระมัดระวังด้วยความปลอดภัยก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับชัยชนะที่จะป้องกันการเงินของท่านด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้คนโสดก็ยังอยู่ในความเป็นโสดหลายๆท่านเช่นกันนะครับที่บางท่านอยากจะมีความรักแต่เดินทางก็ยังไม่ได้พบไม่ได้เจอนะครับหรือใครที่พึงพอใจไกลอยู่ก็เพียงแต่ ในความรู้สึกตามสืบตามส่องอยู่เท่านั้นเองนะครับหรือใครที่เคยบาดเจ็บมาในเรื่องของสถานการณ์ความรักก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของการดูแลกายใจของตัวเองปรับสมดุลให้สู่ความปลอดภัยนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาสร้างความพึงพอใจไม่พึงพอใจบ้างก็ตามนะครับกับปัญหาเดิมๆที่ยังวกเวียนเวียนเข้ามาให้รับมือกับการใช้ชีวิตคู่นะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะ ดูแลให้ได้รับชัยชนะปลอดภัยที่ได้เดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงด้วยความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจเรื่องกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับป้ายไทยสำรับ ดี เอ็ม Place นะครับก็บ่งบอกถึงความสำเร็จที่จะ มาเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันจันทร์ในทุกสถานการณ์นะครับที่จะทำให้ท่านเปี่ยมไปด้วยความสุขไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การงานการเงินหรือสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็เจอกับสิ่งที่ดีๆที่จะสร้างความสดชื่นแจ่มใสเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง หกสาม นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการเดินหน้าเติบโตนะครับมีการเตรียมโครงการอะไรต่างๆในการที่ขยับขยายความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับที่จะมองการไกลไปถึงอนาคตอาจจะมีการวางโครงการอะไรใหม่ๆในการเริ่มต้นกับการทำธุรกิจหรือบางท่านก็มีการต่อยอดนะครับในความสำเร็จมั่นคงอยู่แล้วที่จะขยายความเติบโตให้เดินหน้าต่อไปด้วยความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จเข้ามาได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ท่านนั้นเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงนะครับ และก็การเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานั้นนะครับจะเป็นทฤษฎีที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านได้เรียนรู้มาใช้ป้องกันมาใช้วางแนวทางในการที่จะเดินหน้ารุกคืบหน้าต่อไปนะครับอะไรที่ทำให้ไม่ความสำเร็จนั้นก็จะเป็นแนวทางได้แก้ไขนะครับแล้วก็เสริมจุดเด่นเข้ามาเติมเต็มก็ทำให้ท่านเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องในความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานะครับก็เรียกว่าเรียนรู้จากความล้มเหลวมาเป็นประสบการณ์แล้วก็จะทำให้ท่านได้รับชัยชนะเดินหน้าสู่ความสมหวังสมปรารถนาไม่ว่าจะวางแผนวางโครงการอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่จะให้ท่านสู่เป้าหมายแห่งความเติบโตก็ส่งผลให้การเงินของชาววันอังคารในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็ได้รับชัยชนะในการบริหารในการจัดการความสำเร็จจะดึงดูดเงินเข้ามาหรือใครรอในเรื่องของเงินทุนการสนับสนุนในการที่จะทำธุรกิจ หรือจากการต่อยอดอะไรต่างๆนะครับที่ต้องการผู้ร่วมหุ้นลงทุนนะครับเพื่อความไว้วางใจให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเพราะบางทีนั้นการที่จะลงทุนเพียงคนเดียวบางทีก็อาจจะเป็นการเสี่ยง นะครับแต่ถ้ามีผู้ร่วมหุ้นลงทุนก็จะเป็นพลังสนับสนุนที่จะให้ได้รับชัยชนะความสำเร็จในทิศทางที่ดีนะครับก็ได้รับโอกาสการสนับสนุนเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนต่างการเงินนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับคนที่โสดนั้นก็ยังอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดเช่นกันนะครับที่บางคนก็อยากจะมีความรักนะครับแต่ก็ยังไม่สมหวังสมปรารถนาหรือบางคนก็จะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะครับ ก็อยู่ในช่วงของการคิดถึงระลึกถึงรักเก่าๆอยู่ก็ได้นะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับจะมองถึงอนาคตการไกลร่วมกันในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็จะมองย้อนหลังไปถึงในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาและก็รู้วิธีแก้ในทิศทางที่ดีรับมือในทิศทางที่ดีก็ให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับชัยชนะได้รับความปลอดภัยที่จะเดินหน้าเติบโตในความมั่นคงอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคารนะครับโดย ไอ พี ที เอส แรงพลังดึงดูดในทิศทางที่ดีนะครับที่จะดึงดูดที่ สิ่งเหมาะสมเข้ามาพลังงานบวกๆมาเติมเต็มนะครับไม่ว่าสถานการณ์อะไรวันนี้จะมีเข้ามากับชาววันอังคารในสภาพอึมครึมก็ตามนะครับแต่ด้วยเส้นสัมผัสของท่านนะครับจะเข้ามาทำให้ท่านตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ดีที่ถูกต้องที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารสองหกห้าสองนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันพลังดวงของท่านในวันนี้ครับความสำเร็จจะมาเติมเต็มให้ท่านมีความสุขมั่นคงอุดมสมบูรณ์ที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับการตัดสินใจของท่านในการเลือกอะไรต่างๆนะครับที่จะมีเข้ามาในวันนี้ ที่ตกหยิบยื่นโอกาสเข้ามาในวันนี้นะครับก็ท่านตัดสินใจอย่างรอบคอบนะครับอะไรที่จับต้องได้ก็ควรที่จะคว้าโอกาสเอาไว้แม้ว่าจะเริ่มต้นไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจก็ตามนะครับแต่ว่าคว้าโอกาสเอาไว้แล้วจะทำให้ท่านพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรืองมั่นคงได้ในทิศทางที่ต้องการต้องปรารถนานะครับด้วยศักยภาพของท่านนะครับผู้หลักผู้ใหญ่การไว้วางใจในทิศทางที่ดีนะครับที่จะบริหารจัดการในสถานการณ์ต่างๆกับประสบการณ์ของท่านความเชื่อมั่นของท่านและผู้หลักผู้ใหญ่การเกื้อกูลสนับสนุนนะครับทุกสถานการณ์นั้นจะสู่เป้าหมายความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความพึงพอใจให้เกิดขึ้นนะครับ และก็ในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางวันการเงินของท่านก็จะเข้ามาด้วยความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับกับการงานที่มั่นคงนะครับแม้นบางเส้นทางอาจจะเริ่มต้นไม่ได้ มีเงินมากมายดังที่หวังที่ปรารถนานะครับแต่ก็จะเป็นเส้นทางทางการเงินที่จะค่อยค่อยเปิดปรับปรุงเติบโตสู่ความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นเข้ามานะครับและก็การเงินในการตัดสินใจในวันนี้ก็ให้ใช้ดุลยพินิจรอบคอบด้วยบางสถานการณ์นะครับจากวันพุธกลางวันเพราะอาจจะมีบางสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงให้ท่านเสียผลประโยชน์ได้ด้วยเช่นกันนะครับถ้าท่านพิจารณาขาดความรอบคอบนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับคนที่โสดก็มีโอกาสถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะครับแม้เริ่มต้นจะไม่ค่อยสมดังใจในความสัมพันธ์ก็ตามแต่ก็จะได้รับการพัฒนานะครับไปสู่อนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่เป็นที่รักที่ดีๆซึ่งกันและกันได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมาจากเส้นสายการงานบ้างอะไรบ้างนะครับที่มีเข้ามาหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้พบให้เจอก็ได้สำหรับบางท่านนะครับก็เป็นโอกาสดีๆส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับให้มีความสุขมั่นคงอย่างต่อเนื่องถ้าคู่ใดนะครับถูกการปล่อยปละละเลยไปบ้างแต่ไม่เสียความรู้สึกแต่ไม่รู้สึกน้อยๆอะไรต่างๆนะครับก็จะกลับมาหันดูแลนะครับที่จะใส่ใจความ ผูกพันให้มีความสุขนะครับหยิบยื่นไมตรีมิตรที่ดีเข้าหากันนะครับที่จะทำให้ได้รับการดูแลให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงแม้จะมีหน้าที่การงานมากมายก็ตามนะครับก็สามารถดูแลให้สู่ความเติบโตคู่กันได้ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับไปใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับ แปดเหรียญการพัฒนาด้วยความใส่ใจนะครับทำให้ในสถานการณ์ต่างๆได้การยกระดับสู่ความรุ่งเรืองอย่างมีคุณภาพมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นและก็สร้างความมั่นคงตลอดไปให้กับผู้ที่เป็นชาววันพุธกลางวันต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันสาม สี่ หนึ่ง สี่ แปดนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการเดินหน้าเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นบางทีท่านอาจจะได้เรียนรู้ประสบการณ์นะครับจากผู้ที่ประสบความสำเร็จได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเชิงไอเดียที่ดีๆหลากหลายนะครับเข้ามาพัฒนานะครับในการที่จะรุดหน้าเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะขยับกระเยื่อนเคลื่อนตัวสู่ความรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นมองไปในดินแดนไกลข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับที่จะมีความเติบโตโดยเฉพาะธุรกิจทางโลกโซเชียลโลกสื่อสารออนไลน์อะไรต่างๆนะครับหรือธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการพูดการจานะครับที่จะทำให้ท่านดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยความ คล่องตัวในวันนี้นะครับการสื่อสารต่างๆนะครับการเจรจาใดๆก็จะสู่สภาพคล่องนะครับตกลงกันได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาต่างๆนะครับก็จะสู่ความราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับทำให้มีความสงบลงและก็สู่เส้นทางของการฟื้นฟูนะครับที่จะเดินหน้าเติบโตต่อไปด้วยความรุ่งเรืองไม่ว่าปัญหาอะไรที่มีนั้นนะครับก็จะได้รับการแก้ไขให้ปลอดภัยแล้วก็ คุยกันประชุมกันปรึกษาหรือกันที่จะวางแผนสร้างโอกาสของการเดินหน้าเติบโตต่อไปในที่ปรารถนานะครับ ในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับท่านจะเรียกว่ามีวาจาหรือการสื่อสารนะครับที่จะดึงดูดเงินเข้ามามากมายนะครับอะไรที่เกิดติดขัดในการเจรจาในการจะปล่อยสินค้าเป็นนายหน้าอะไรต่างๆนะครับที่ก่อนหน้านี้ทำให้ติดขัดบ้างนะครับที่ยังไม่ได้ตกลงกันด้วยความปลอดภัยก็จะทำให้ท่านนั้นได้รับการตกลงด้วยความปลอดภัยที่จะดึงดูดเงินผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์เข้ามาเติมเต็มให้ท่านมั่นคงทางการเงินนะครับ ในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับคนที่โสดก็หลายๆท่านก็ยังต้องอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่บางทีนั้นก็ ยังไม่ได้รับการตอบสนองในการที่จะผูกสัมพันธ์กับผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นการพบหน้ากันซึ่งซึ่งหน้าหรือการสื่อสารกันทางโลกสื่อสารออนไลน์อะไรบ้างนะครับที่บางทีก็ยังไม่ได้รับการตอบรับในเชิงบทสัมพันธ์ที่จะสื่อสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้นะครับจะมองถึงอนาคตอย่างมั่นคงร่วมกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็พร้อมที่จะคุยเจรจาที่จะมองถึงอนาคตร่วมกันและก็ คุยเกลี่ยกันในปัญหาต่างๆนะครับให้ปลอดภัยแล้วก็ดูแลด้วยความใส่ใจเดินหน้ามั่นคงเติบโตต่อไปนะครับไปแต่สำรับในวันนี้นะครับของชาววันพุธกลางคืน เดอะฟูนะครับวันนี้ท่านจะมีเรียกว่ามีพลังแห่งความสดชื่นแจ่มใสในทิศทางที่ดีนะครับมีอารมณ์เบิกบานในการคิดงานอะไรก็ตามนะครับแต่จะทำให้ท่านมีความคิดโลดเล่นนะครับด้วยอารมณ์ สดชื่นแจ่มใสเบิกบานอะไรที่เป็นปัญหาก็ได้รับการคลี่คลายด้วยความปลอดโปร่งนะครับและก็บริหารในสถานการณ์ต่างๆมีแรงดึงดูดเข้ามาเติมเต็มสมหวังสมปรารถนานะครับที่จะทำให้ท่านมีความสุขสำราญเบิกบานใจในวันนี้นะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนสามสามห้าศูนย์นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับความสำเร็จนะครับสร้างความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ที่จะทำให้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นความสำเร็จที่เข้ามาสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับ และก็ความรู้ความสามารถของท่านนะครับก็จะนำพาเส้นทางของความสดใสหรือการได้รับการเกื้อกูลอุปถัมภ์ส่งเสริมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในวันนี้เข้ามาเกื้อกูลมาชี้แนะนำทางในทิศทางที่สดใสนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้พบกับความรุ่งเรืองอย่างมั่นคงนะครับภูมิความรู้ความสามารถของท่านที่จะนำพานะครับแล้วก็สร้างความเป็นเสถียรในความสำเร็จสีไม้เท้านะครับในความสำเร็จในการงานธุรกิจของท่านที่จะมีความเป็นเสถียรมั่นคงที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้การเงินของชาววันพฤหัสบดีในวันนี้นะครับการเงินของท่านก็เข้ามาอย่างสดใสนะครับสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองให้ท่านและก็ครอบครัวอยู่ด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจอย่างมั่นคงนะครับใน เส้นทางความรักในวันนี้นะครับชาววันพฤหัสบดีคนโสดก็มีตั้งโอกาสจะพบรักดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับที่ ดี เอ็ม Place ขึ้นมานะครับที่อาจจะแบบพบกับคนที่จะเข้ามาเป็นที่รักสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้พบกับชีวิตคู่ที่เดินหน้าอย่างสดใสที่จะสร้างความมั่นคงรุ่งเรืองในอนาคตที่จะใช้ชีวิตคู่ได้เช่นกันนะครับส่วนใครที่ยังโสดไม่พบรักนะครับก็ยังโสดบางทีก็เวลาไปกับการใช้ชีวิตกับการรักตัวเองผูกพันกับคนในครอบครัวนะครับหรือบางคนก็รักความเป็นส่วนตัวนะครับไม่ค่อยพบปะผู้คนสักเท่าไหร่อยู่ในความเป็นส่วนตัวนะครับแต่ก็มีความสุขสำราญเบิกบานใจในทิศทางที่ดีส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับที่อบอ้อมอารีใจดีซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นก็มั่นคงอย่างปลอดภัยนะครับ ก็มั่นคงเติบโตอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับเส้นทางแห่งชัยชนะเข้ามาเติมเต็มให้กับชาววันพฤหัสบดีสมหวังสมปรารถนานะครับชัยชนะนี้เดินหน้าเติบโตได้รับการสนับสนุนอย่างเข้มแข็งที่จะทำให้ท่านมีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีสามเก้าสี่หกนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการเคลียร์ปัญหาต่างๆนะครับ ให้สู่ความราบรื่นปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้โอกาสของการสมหวังสมปรารถนาในสถานการณ์ของการตัดสินใจในวันนี้นะครับไม่ว่าจะตัดสินใจเลือกอะไรออกมานะครับวันนี้ก็ท่านจะทำให้ท่านนั้นได้รับการสนับสนุนสู่ความปลอดภัยในทิศทางที่จะเติบโตรุ่งเรืองต่อไปนะครับในการตัดสินใจบางอย่างแม้จะเลือกยากก็ตามนะครับแต่ก็ทำให้ชาววันศุกร์นั้นสามารถตัดสินใจ เข้ามาอย่างเหมาะสมอย่างคู่ควรนะครับท่านอาจจะคิดในแง่มุมที่แตกต่างนะครับมุมมองในมุมที่นอกกรอบในมองแตกต่างจากมุมเดิมๆนะครับที่อะไรที่เคยเป็นปัญหาแล้วบางทีก็ยุ่งยากนะครับก็จะทำให้ท่านพบเส้นทางดีๆโอกาสดีๆนะครับในการที่จะตัดสินใจสู่ความเติบโตรุ่งเรืองเข้ามาสมหวังสมปรารถนานะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะยื่นถูกหยิบยื่นเข้ามานะครับให้ท่านสู่การเติบโตบางท่าน มีโอกาสนะครับกับ การได้เพิ่มอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในเรื่องธุรกิจในเรื่องหน้าที่ตำแหน่งอะไรต่างๆที่จะสร้างความเติบโตมากยิ่งขึ้นที่ได้รับการ อุปถัมภ์ค้ำชูจาก มิตรไมตรีของผู้เป็นเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นเพื่อนองค์กรที่เข้ามาเป็นพลังสนับสนุนในการ ตัดสินใจในทิศทางที่ดีนะครับ เส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับการเงินของท่านก็เข้ามานะครับในเรื่องของหลายๆเส้นทางนะครับบางคนที่ตำแหน่ง ประจำที่มีรายได้ไม่ได้เพียงตำแหน่งเดียวหรือธุรกิจนะครับที่มีหลายๆธุรกิจหรือตั้งรายได้จากตำแหน่งประจำธุรกิจอะไรส่วนตัวแม้นบางท่านวันนี้นะครับอาจจะมีสถานการณ์ของการรอคอยในเรื่องของการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งบางทีนั้นการงานมีการสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วแต่บางทีการเงินนั้นก็อาจจะไม่ได้เข้ามาตามเป้าหมายนะครับเรียกว่างานส่งแต่เงินยังไม่ได้รับอะไรก็อาจจะต้องรอคอยแต่ท่านก็รอคอยด้วยความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับบางท่านในวันนี้นะครับใครที่รอคอยในเรื่องของความหวังการเสี่ยงโชคลาภอะไรบ้างนะครับก็จะทำให้ท่านสมหวังสมปรารถนาได้ด้วยแม้จะไม่มากมายก็ตามนะครับแต่ก็จะการเงินกับผลประโยชน์นั้นเข้ามาสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้กับท่านได้ด้วยเช่นกันนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับคนที่โสดก็มีทั้งบางคนก็ยังถูกแขวนความโสดไว้อย่าง มั่นคงเช่นกันนะครับแต่ก็โสดยังมีความสุขนะครับบางทีบางคนอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนองนะครับในการไปสื่อความสัมพันธ์กับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ยังได้รับการปฏิเสธออกไปก็ยังไม่เจอความรักส่วนใครจะเจอความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสในความรักความผูกพันที่ดีๆที่จะเข้ามาจับไม้จับมือที่จะ ก่อตัวในความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตสมหวังสมปรารถนาต่อไปนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลนะครับให้มีความมั่นคงจับไม้จับมือโอบกอดกันด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีแม้จะมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับก็คิดในแง่ที่สดใสเข้าหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลนะครับแม้บางคู่จะต้องอดทนบ้างอะไรบ้างก็ตามแต่ก็ทำความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์เดินหน้าคู่กันอย่างปลอดภัยนะครับ ไพ่ใต้สำรับ รา จะถือไม้เท้านะครับการที่ท่านมีคุณภาพศักยภาพในการบริหารในการจัดการไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับก็ทำให้ท่านนั้นดูแลควบคู่กันไปเติบโตอย่างปลอดภัยที่พบกับความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์ห้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับความนิ่งนะครับที่ทำให้ท่านนั้นใช้ดุลยพินิจในการพินิจพิเคราะห์ในสถานการณ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับวันนี้ที่จะมีเป้าหมายพุ่งเข้ามาจะโจมตีจากวันเสาร์ให้เกิดอันตรายใดๆก็ตามนะครับแต่ท่านใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับใช้ความนิ่งในการสยบปัญหาต่างๆก็จะทำให้ท่านปลอดภัยในทิศทางที่ดีไม่ว่าอะไรเป็นปัญหาเข้ามาก็จะไม่สามารถระคายเคืองผิวให้ท่านได้รับผลกระทบแต่อย่างใดนะครับและก็บางทีก็ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเอื้อเฟื้อนะครับในคำแนะนำในคำปรึกษาหรือแนวความคิดที่ดีๆนะครับหรือในการที่ท่านมีศักยภาพในการรักษาสมดุลในสภาวะต่างๆนะครับก็ทำให้ความมั่นคงปลอดภัยในทิศทางที่ดีที่จะ สร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับชาววันเสาร์นะครับเดอะสตาร์นะครับก็บ่งบอกถึงการได้รับการเติมเต็มสู่ความสมบูรณ์สมดุลอย่างสมหวังสมปรารถนานะครับไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ก่อนหน้านี้มีผลกระทบเข้ามาแล้วก็ทำให้ในสถานการณ์ต่างๆ drop down ลงไปบ้างนะครับก็จะกลับมาสู่การเติมเต็มสู่เปล่งประกายรัศมีแห่งความสำเร็จเข้ามาให้สมหวังสมปรารถนาดังที่หวังที่ต้องการนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับการเงินของท่านก็มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์การรับนะครับที่จะรับกล่าวมาเติมเต็มด้วยความคล่องตัวด้วยความสมดุลนะครับได้รับความเมตตาจากผู้เอื้อเฟื้อเอื้ออาทรในทิศทางที่ดีการสนับสนุนจากการค้าการขายการบริการอะไรต่างๆนะครับหรือได้รับการเติมเต็มทางการเงินเข้ามาด้วยความรักด้วยมิตรไมตรีที่ดีนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นในการใช้จ่ายท่านก็มีการรักษาสมดุลด้วยความปลอดภัยในทิศทางที่ดีนะครับก่อนจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ท่านจะมีการพินิจพิเคราะห์นะครับใช้ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดก็ทำให้ท่านนั้น มีความปลอดภัยบางท่านมีโอกาสนะครับในวันนี้ที่จะไปช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้อื่นนะครับในทางการเงินหรือบางทีนะครับบางท่านก็จะในทางกลับกันก็ได้รับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อื่นเข้ามาเติมเต็มทางการเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับคนที่โสดหลายๆท่านก็ อยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดบางคนอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับแต่บางทีก็เสาะแสวงหามาด้วยความเหนื่อยล้าวันนี้ก็อยากจะพักนะครับพักรบพักรักนะครับเพื่อให้ความปลอดภัยพักกายพักใจนะครับ ส่วน บางคนก็อาจจะเกิดผิดหวังมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในช่วงของการรักษาสมดุลในความปลอดภัยกายใจของตัวเองรักความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับหรือใครจะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นในวันนี้ก็บางทีก็จะได้รับการเติมเต็มกับความรู้สึกดีๆที่อาจจะเข้ามานะครับมาเติมเต็มความสมดุลในความปรารถนาในความรักให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางทีก็จะพบกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเคยผ่านครอบครัวมาแล้วมาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์จะรับการดูแลนะครับเอื้ออาทรกันในทิศทางที่ดีรักษาสมดุลในความสัมพันธ์ให้มีความปลอดภัยแม้จะมีอะไรจะส่งผลให้เกิดปัญหาในความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามแต่ก็ใช้ความนิ่งนะครับในการที่จะ สยบปัญหาต่างๆแล้วก็เติมเต็มกับความรู้สึกที่ดีๆนะครับที่ให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องภายใต้สำรับนะครับหนึ่งถ้วยโอกาสดีๆนะครับที่ถูกหยิบยื่นมาให้ในวันนี้กับชาววันเสาร์ด้วยมิตรไมตรีด้วยความเมตตาด้วยความโอบอ้อมอารีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเงินที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับให้ท่านได้รับกับโอกาสดีๆบางทีก็เงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใจดียื่นเข้ามาให้หรือบางคนก็เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินนะครับที่เข้ามาเติมเต็มได้ด้วยหรืออะไรที่เป็นสิ่งของที่มีมูลค่ามากมายหรือไม่บางท่านนะครับที่รอในเรื่องของความหวังการมีงานมีอาชีพทำก็บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเมตตานะครับยื่นโอกาสดีๆให้ท่านได้มีงานทำมีอาชีพที่จะสร้างรายได้รายรับที่จะสร้างความสุขอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นกับชาววันเสาร์อย่างมั่นคงปลอดภัยต่อไปนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์สี่หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสำเร็จมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงนะครับขอบคุณครับ